สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับไม่ได้มาขายสังนะ <laughs> เห็นสังตั้งอยู่ตรงนี้ นะครับ แต่จะมาเป่าสังให้ฟัง นะครับ ว่าสังแต่ละขนาดเนี่ยเสียงมีลักษณะยังไงนะครับ ผมมีสังเป่าอยู่3ขอนตอนนี้นะครับ มีสังเป่าอยู่3ขอน นะครับ เอาขอนตรงกลางก่อน ขอนตรงกลางเนี่ยนะครับ เป็นสังเป่าขนาดใหญ่นะครับ ความยาวประมาณ9นิ้วครึ่งนะ แต่ว่าเป็นทรงอ้วน เป็นทรงอ้วนนะครับ เห็นไหมครับ น้ำหนักประมาณโลครึ่งนะ ประมาณโลครึ่ง กว่าๆนะครับ อันนี้นะครับ สังขอนที่2เป็นสังขนาดกลาง นะครับ อันนี้ก็9นิ้วครึ่งเหมือนกัน แต่ว่าจะทรงผอมหน่อย ทรงยาว นะครับ ก็จะผอมกว่า ขอนแรกนะครับ แล้วก็ขอนที่3ตัวนี้จะเป็นขนาดเล็กนะครับ7นิ้วครึ่ง นะครับ ขอนนี้นะครับ ส่วนขอนที่4น้อยๆนี่เป็นสังรดน้ำอันนี้ไม่ได้เจาะ นะครับ ใช้รดน้ำเพื่อความเป็นมงคลนะครับ พอดีกล้องมันกลับด้านนะครับ กล้องมันกลับด้านเราเลยมองสังกลับด้านนะ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าเป็นมหาสังนะ <laughs> เป็นสังธรรมดานี่แหละ เวียนซ้าย เพียงแต่ว่ากล้องมันกลับด้านนะครับ มันก็เลยเห็นเป็นว่า ตรงโพรงอากาศอยู่ทางขวาของตัวสังนะครับ ซึ่งจะเป็นมหาสังนะ แต่ว่านี่เป็นสังธรรมดานะ กล้องมันกลับด้านเฉยๆนะครับ <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงดูว่า สังแต่ละขอนเนี่ยใหญ่กลางเล็กเนี่ยมันจะมีเสียงลักษณะยังไงนะ เดี๋ยวลองฟังดู เริ่มที่ขอนใหญ่ก่อนก็ได้ ขอนใหญ่ๆตรงนี้ก่อนนะครับ เอาลองฟังดูนะฮะว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ นี่ อันนี้คือขอนใหญ่ นะครับ มาดูขอนกลางบ้าง จำเสียงขอนใหญ่เมื่อกี้ไว้นะ โทนเสียงเป็นยังไง ที่มาเปรียบเทียบกับขอนกลางนะครับ เป็นไงครับ ขอนกลางนะครับ ขอนเล็ก ขอนเล็ก7นิ้วครึ่งนะครับลองฟังดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ เราจะ เปรียบเทียบเสียงของสังนะ เราจะพบว่า สังขอนใหญ่ๆเนี่ย เสียงมันจะ ทุ้มๆต่ำๆนะครับ ลองฟังอีกรอบหนึ่งนะฮะ เห็นไหมเสียงมันจะต่ำ นะครับเสียงจะต่ำกว่าเสียงจะเป็นเสียงโอมเสียง ขึ้นต่ำๆมีความขลังอยู่ในตัวและมีพลังนะใน การเป่าเนี่ยนะครับฟังอีกรอบหนึ่งนะ ขอนใหญ่ขอนใหญ่ นี่เห็นไหม นะครับก็จะประมาณนี้ขอนใหญ่ฟังขอนกลางขอนกลาง ขอนกลางนี่อันนี้ผมเอามาประดับตกแต่งเองนะเพื่อความสวยงาม <laughs> ไม่มีอะไรหรอกนะครับจริงๆก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละแต่ผมเห็นขอนนี้เป็นขอนสีขาวบริสุทธิ์วรรณพราหมณ์ นะครับสีขาวบริสุทธิ์ก็เอามาตกแต่งใส่สีเขียวนี่ก็สีก็สวยสวยขึ้นนะครับ ก็เอาไว้เป่าเพื่อความเป็นมงคลนะครับ ฟังเสียง แต่ผมชอบขอนนี่นะชอบขอนนี้ นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเสียงมันต่างกัน นะครับ ขอนเล็กขอนเล็ก นี่โอเคถามว่าขอนไหนเป่าง่าย ขอนไหนเป่ายากจริงๆแล้วมันก็เป่าง่ายทั้งหมดแหละถ้าใครเป่าเป็นแล้ว นะครับแต่โดยหลักทั่วไปแล้วเนี่ย <coughs> ขอนที่เป่าง่ายก็จะเป็นขอนที่พอเหมาะกับตัวเรานี่แหละนะอย่างเช่นเราเป็นคนปอดใหญ่ลมเยอะเราก็สามารถเป่าขอนใหญ่ๆได้เพราะว่า หลักการเปล่งเสียงของสังเนี่ยก็คือเสียงจะออกจากปากเราแต่ว่าผ่านช่องลมตรงนี้มันก็จะ โค้งไปตามรูของสังอยู่ข้างในมันขดไปขดมาเนี่ยถ้าอ้วนๆนี่พออากาศมันใหญ่มันก็ต้องใช้ลมเยอะ นะลมเยอะในการเป่าเสียงมันจะทุ้มนะครับ อากาศมันเบียดกันออกมาเนี่ยถ้าเรา ลมไม่เยอะเวลาเราเป่าจะเป็นอย่างนี้ฟังนะ เนี่ยมันจะไม่ดังอันนี้คือคนเป่าไม่เป็นจะเป็นอย่างนี้นะครับเป่าต่อให้เป่าแรงแค่ไหนมันก็ไม่ดังถ้าเป่าไม่เป็นนะฟังดู เห็นไหม คือลักษณะเราเป่าแค่ ลมออกไปมันไม่มีทางดังอยู่แล้วอย่างที่บอกลมต้องออกจากปาก นี่ต้องทำปากอย่างนี้ก่อน นะฟังดูนะ เห็นไหม ลมต้องออกจากปาก นะครับเวลาเป่าสังแล้วลมก็จะมาเบียดกันอยู่ในสังนี่ก็จะเกิดการเปล่งเสียงออกมานะครับแล้วเป็นขอนขนาดกลางๆเนี่ยขอนนี้จะพอเหมาะกับผมพอดี นะครับลักษณะมันจะไม่อ้วนนะมันจะเป็นทรงยาวยาวลงมานะครับช่องลมมันก็จะไม่ใหญ่เท่านี้นะเพราะเสียงมันจะเบียดกันมากนะครับเสียงก็จะออก นะครับแล้วก็จะเกิดเสียง นะเห็นไหมขนาดเป่าบางทียังเป่าไม่ดังเราต้องระวังเวลาเป่าสังเนี่ย นะมันต้องมีจังหวะของมัน นะครับทีนี้ บางคน ต่อให้สังขอนเดียวกันเนี่ยคนละคนเป่าก็เสียงไม่เหมือนกันนะครับมันขึ้นอยู่กับลมของเราด้วย นะครับ ถ้าเป็นขอนขนาดนี้ก็จะ พอเหมาะกับ เจ้าตัวก็คือคนเป่าอย่างผมเนี่ยผมชอบขอนนี้เวลาเป่าจะรู้สึกเป่าสบายไม่เหนื่อยแต่ถ้าเป็นขอนใหญ่ๆเนี่ยจะรู้สึกเหนื่อยเวลาเป่าในขอนนี้เป่าสบาย นะเห็นไหม จะมีความสบายในการเป่า นะครับเพราะว่ามัน กินลมไม่เยอะกินลมไม่เยอะ นะครับก็จะเป่าได้สบาย นะครับแต่ถ้าขอนเล็กๆถามว่าขอนเล็กๆเป่าง่ายไหมจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับคนนะถ้าเป็นเด็กๆก็จะเป่าได้สบายแต่เป็นผู้ใหญ่นี่ก็อาจจะเป่ายากหน่อย นะด้วยลักษณะของรูที่มันเล็กหรือช่องลมที่มันเล็กๆเนี่ย นะครับเพราะเวลาเราต้อง ออกเราต้องรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอะ สามารถบังคับลมให้มันเบียดกันอยู่ในนี้ได้อย่างพอดีมันจะเกิดเสียงได้นะครับ แต่เสียงมันจะแหลมนะตัวนี้เสียงจะแหลมเพราะว่า ช่องลมมันเล็กเพราะนั้นลมก็จะเบียดกันแล้วก็จะเป็นเสียงขึ้นมานะครับก็จะแหลม นะครับโอเคนะครับอันนี้คือลักษณะของสังเพราะฉะนั้นสรุป นะครับ การเลือกสัง นะครับก็ให้ดูกำลังของตัวเองว่าเรามีพลังเสียงหรือกำลังเสียงแค่ไหน นะครับถ้าต้องการสังเสียงต่ำๆทุ้มๆมีพลังก็เอาขอนใหญ่หน่อย นะครับ ถ้าต้องการเสียงแหลมๆเล็กๆก็ขอนเล็กแต่เสียงกลางๆก็ขอนขนาดกลาง ก็โอเคนะแล้วแต่ ดูทั้งกำลังลม ทั้งกำลังเงินในกระเป๋าด้วย <laughs> เพราะว่ายิ่งขอนใหญ่ขอนสวยราคาก็จะยิ่งสูง นะครับโอเคนะครับส่วนตัวนี้เป็นสังรดน้ำนะครับก็เอาไว้รดน้ำเพื่อความเป็นมงคล นะครับโอเคนะครับ ก็มีเกร็ดความรู้นะครับมาฝากนะครับส่วนสังสีต่างๆนั้น มีลักษณะแตกต่างกันยังไงนะครับ ใช้ในกรณีไหนบ้างเดี๋ยวคลิปหน้าจะเล่าให้ฟังบังเอิญเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะเอาเท่านี้ก่อน 7-8 นาทีกำลังพอดีนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะนำเกร็ดความรู้มาเล่าให้ฟังใหม่ครับสวัสดีครับ